นี่จะเป็นการรีวิวแบบไม่พึ่งสคริปต์เลยนะ เพราะว่าเห็นแล้วชอบเลยอะคือราคาตอนแรกเนี่ยที่เปิดขายทำคลิปสั้นไปอะมันหมดแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เหลือแต่ตัวโชว์กันเลยมาทำคลิปรีวิวให้เผื่อล็อตใหม่ที่ใครอยากจะได้ มาดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจง่าย เดี๋ยวจะตีให้ดู คือทำไมมันหมดเร็วขนาดนั้น แค่ถ่ายคลิปสั้นก็คนก็ซื้อแล้วนะ คือราคา 10,900 เอง แล้วได้หนังมุ้งทุกใบ โมดูล เปิดบลูทูธได้ คือถ้ากลองไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยที่มีรุ่นที่แบบเชื่อมบลูทูธได้ก็ราคาสูงไปเลย คือหนังมุ้งอะ touching ดีมาก เนี่ย หนักเบาได้ รัวได้ติดมือด้วย แล้วก็เอาไปซ้อมเนี่ยใช้งานได้โอเคเลย Hi-hat ตัวนี้นะครับเนี่ย ฟังเสียงดิ เนื้อค่อนข้างโอเคเลยนะ ฉาบ คือเสียงมันโอเคเลยอะเหมือนราคาแพงๆ แล้วก็เป็น 2 โซนแบบนี้นะ Ride ก็เป็น 2 โซน accent ได้ด้วย ตีแรงก็เป็นหัว bell โห ถือได้ว่าเป็นฉาบที่เขาทำมาดีมาก แล้วก็ touching โอเคเลยหนักเบาได้ ที่สำคัญโมดูลมันรองรับเพิ่มอีก 1 ใบนะ ถ้าจะซื้อเพิ่มอีก 1 ใบ ใส่ไว้เล็กๆ ตรงนี้เป็น splash ก็ได้ หรือจะเอาใบนี้มาเป็น ride แล้วก็เพิ่มฉาบสัก 1 ใบ ซึ่งราคา 10,900 เนี่ย หาตัวที่มีต่อเพิ่มเนี่ยไม่มีแล้วนะ ตัวนี้มันทำได้ มีบลูทูธที่ผมบอกไปก็คือสามารถเปิดเพลงกับบลูทูธให้กับตัวกลองไฟฟ้าแล้วเราก็ใส่หูฟังเล่น จะ YouTube หรือว่าจะเพลงที่มาจากคอมพิวเตอร์เนี่ยได้ทั้งหมดเลย ซึ่ง latency เนี่ยต่ำมากๆ ไม่รู้สึกการหน่วง แล้วก็ระยะเนี่ยต่อได้ไกลพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวมาพูดเรื่องฟังก์ชันกันบ้างนะ ฟังก์ชันที่ให้มาในตัวโมดูลเนี่ยมันสามารถปรับลดเสียงแยกชิ้นได้เลย แตกต่างกับรุ่นน้องใช่ไหม ราคาที่แบบเริ่มต้น 7,900 เนี่ยมันยังปรับแยกชิ้นไม่ได้ แต่รุ่นนี้เพิ่มอีกหน่อยนึง ได้ทั้งฉาบที่เป็นโซนมากยิ่งขึ้น จับหยุดได้ 2 ใบ สามารถปรับเสียงแยกชิ้นได้เหลือเรามาดูนะ ปรับเสียงแยกชิ้นก็ไม่ยาก กดไปที่ Setup แล้วก็ Kit Edit จะสามารถปรับจูน Snare ให้มันต่ำลงหรือสูงขึ้นก็ได้นะ กด Pitch เนี่ย ตั้งเสียง Snare ได้เลย ให้มันใบใหญ่ๆอ้วนๆก็ได้ปรับจูนได้ละเอียดพอสมควรเลยแหละเราสามารถปรับความดังเบาแยกชิ้นได้เลยนะจะให้ snare ดังขึ้นหรือเบาลงก็ได้ เนี่ยทอม ได้ทุกชิ้นเลยนะคือฟังก์ชันค่อนข้างโอเคแล้วก็ปรับได้ค่อนข้างลึกพอสมควรและอันนี้ที่ผมชอบมากๆเลยนะก็คือมันสามารถเปลี่ยนเสียง snare เป็นเสียงอื่นได้ผมปรับ snare อยากจะเอาเสียง snare เป็นเสียงเปลี่ยนลูกของ snare ใช่ไหมเนี่ยเสียงมันเปลี่ยนแล้วแล้ว snare มีให้เลือกเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูเนี่ยสามารถเปลี่ยนเสียงทอมอ่ะเป็น cowbell ได้นะ เข้าไปโหมด voice เนี่ยแล้วเราก็เลือก CR 51เนี่ยเป็นเสียง cowbell โอเคเลยนะคือถ้าใครจะไปเล่นสไตล์หมอลำเนี่ยก็มี cowbell มาให้เสียงมีให้เลือกเยอะมากที่สำคัญนะตอนนี้มีโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวกับทำเพลงเยอะมากหรือว่าเป็นตัวที่เป็น plug-in เนี่ยจะเอาไปต่อกับคอมพิวเตอร์เนี่ยปรับได้เลยนะแล้วมันเป็น MIDI Universal เรียบร้อยแล้วเสียบปุ๊บใช้งานได้ทันทีไม่ต้องปรับอะไรมากมายเยี่ยมเลยอ่ะคือราคานี้บอกได้เลยว่าหาตัวจับยากมาก โอเคสรุปสุดท้ายนะตัวนี้เหมาะกับใครสำหรับคนที่กำลังมองหากลองไฟฟ้าเอาไว้ใช้สักหนึ่งชุดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีบอกเลยว่ากำงบมาเนี่ยหมื่นต้นๆเนี่ยตัวนี้จบ 10,900 แล้วก็อาจจะซื้อหูฟังเพิ่มซื้อแอมเพิ่มในราคา 10,900 เนี่ยผมว่าโอเคเลยฟังก์ชันต่างๆมีให้ครบเหมือนรุ่นพี่เลยตัวนี้ก็ตอบสนองดีใช้งานได้ง่ายแล้วก็ฟังก์ชันก็มาให้ครบเหมาะสำหรับเด็กที่ฝึกหัดเริ่มต้นสำหรับตีกลองเริ่มต้นเนี่ยทักษะอะไรต่างๆฝึกได้หมดเลยนะโอเคฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาแล้วก็กำลังตัดสินใจกลองไฟฟ้าหมื่นต้นๆเนี่ยผมว่าตัวนี้โอเคเลยเยี่ยม